เมื่อสิบล้านกว่าปีที่แล้วนะครับ มันจะมีชื่อหนึ่งที่ถ้าหากพูดมาแล้วเนี่ยทุกสิ่งซึ่งมีชีวิตอยู่ในท้องทะเลยุคนั้นก็คงจะต้องกลัวจนกล้ามดากขมิบกันเลยแหละครับนั่นคือชื่อของคำว่า Megalodon เพราะว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันคือปลาฉลามที่ว่ากันว่าโหดที่สุดตั้งแต่ที่โลกเราเคยมีมาก่อนเลยนะครับ เพราะแค่ขนาดตัวมันเนี่ยมันก็ยืดยาวไปกว่าเกือบยี่สิบห้าเมตรกันแล้วหรือถ้าจะเทียบเป็นขนาดห้องแถวก็ประมาณแบบยาวไป ห้าหก ห้องแถวกันเลยล่ะครับผมแล้วฟันของมันเนี่ยบางทีมันก็สามารถใหญ่ไปได้กว่าหนึ่งฝ่ามือของเราอีกนะหรือเอาง่ายๆก็คือถ้าหากเจ้าฉลามชนิดนี้มันได้อ้าปากขึ้นมานะครับมันก็สามารถงาบมนุษย์เข้าไปได้แบบไม่ต้องเคี้ยวกันได้อย่างสบายๆเลยแหละครับผม และวิธีการล่าของเจ้านี่นะครับมันก็ทั้งโหดแล้วก็น่ากลัวอย่างมากเลยก็คือมันจะใช้วิธีในการดำลงไปในใต้น้ำลึกๆอะ หลังจากนั้นก็มองขึ้นไปบนแสงผิวน้ำนะครับและทันทีทันใดที่มีเหยื่อตัวไหนว่ายมาตัดแสงน้ำอันนั้นแล้วก็ เจ้าฉลาม Megalodon นะครับมันก็จะชาร์จเข้าไปยังตรงบริเวณพุงของเหยื่อซึ่งก็เป็นจุดอ่อนของปลาส่วนใหญ่นะครับเข้าไปจกไส้จกพุงของปลาตัวนั้นๆเนี่ยจนกระทั่งมันตายเรียบกันเลยแหละครับนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เจ้า Megalodon หรือว่าเจ้าฉลามยักษ์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถครองตำแหน่งเจ้าแห่งท้องทะเลหรือว่าอยู่บนสุดของตำแหน่งห่วงโซ่อาหารมาได้เป็นระยะเวลายาวนานกว่า สิบยี่สิบ ล้านปีกันเลยนะครับคือแบบไม่ใช่เบาๆนะเนี่ย แต่ถ้าว่าอยู่ๆเมื่อสักประมาณ สองจุดหก ล้านปีก่อนนะครับเจ้าฉลาม Megalodon ชนิดเนี่ยอยู่ๆมันก็ได้หายไปอย่างปริศนากันเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องเล่าแนวแบบทฤษฎีสมคบคิดที่เขาเชื่อว่าฉลาม Megalodon มันยังมีชีวิตอยู่นะเพราะว่าอันนั้นน่ะหลักฐานมันยังไม่มีนะครับผมแต่เราจะมาพูดกัน based on หลักฐานวิทยาศาสตร์ที่เขาบอกว่าอยู่ๆเจ้าฉลามพันธุ์เนี้ยมันก็ได้หายไปจากโลกแล้วนะครับคือหายไปแบบวุบวับงงมากเลยไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับนั่นแหละคนเขาก็เลยสงสัยว่าแล้วสาเหตุอะไรกันที่ทำให้ฉลามที่เคยครองโลกกันมาอยู่แบบเป็นเจ้าโลกกันอยู่นานเนี่ยได้สูญพันธุ์ไปนะครับเราก็มาไขคำตอบกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยความรู้ใหม่ที่เราเพิ่งได้มาจาก Megalodon ซึ่งแอดก็เพิ่งจะทราบมาวันนี้นะครับก็คือไอ้เจ้าฉลามพันธุ์เนี้ยเอาจริงๆนะครับมันจะไม่ใช่สปีชีส์เดียวกันกับฉลามขาวอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเคยเข้าใจกันมาก่อนเลยนะ คือเอาจริงๆแล้วไอ้หน้าตาของเจ้า Megalodon เนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยคนเขาก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าไอ้ชิ้นส่วนของมันที่เหลืออยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับผมแต่ว่าคนเขาก็ไปตีความจากฟันของมันอะที่คล้ายๆกับปลาฉลามขาวอะเขาก็เลยนั่นอะ เอาหน้าตาของปลาฉลามขาวเนี่ยมาเป็นต้นแบบในการสร้าง Megalodon นะครับผมแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องราวปริศนาของเจ้า Megalodon อย่างอื่นเนี่ยมันก็มีมาอย่างเยอะแยะตั้งแต่ต้นเลยนะก็คือตั้งแต่ตอนแรกๆที่เขาได้เจอฟอสซิลของ Megalodon มาเนี่ยมนุษย์นะครับก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันเป็นฟอสซิลของปลาฉลามครับแต่เขากลับคิดว่ามันเป็นฟอสซิลของสัตว์จำพวกงูทะเลดึกดำบรรพ์มากกว่าเนื่องจากว่าไอ้ฟอสซิลส่วนใหญ่ที่เขาได้เจอกับ Megalodon นะมันจะเป็นฟอสซิลในส่วนฟันทั้งนั้นเลยอ่ะก็คือฟันเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นส่วนของกระดูกที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมมันก็เลยยังหลงเหลือให้คนเขาได้เห็นกันใต้ท้องทะเลกันเพียบนะครับผมและไอ้ตอนแรกที่คนเขาได้ไปเจอฟันของ Megalodon มาเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่ามันเป็นฟันนะเพราะมันใหญ่มากแต่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นลิ้นของพวกงูทะเลดึกดำบรรพ์อะไรแบบนี้มากกว่าหรือเปล่าเพราะว่าดูดิแผ่นฟันมันจะเหมือนกับแผ่นลิ้นอะไรประมาณนั้นนะที่แบบได้ถูกฝังอยู่ใต้ท้องทะเลกันมานานจนกระทั่งลิ้นเนี่ยมันได้กลายเป็นหินฟอสซิลนะครับผม ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกเชื่อกันมาอยู่หลายร้อยปีกันเลยแหละจนกระทั่งในเวลาต่อมาเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะมันก็ได้มีนักธรรมชาติวิทยาคนหนึ่งนะเขาได้ไปสังเกตเห็นว่าเอเอเอลิ้นงูที่เขาบอกเนี่ยมันมันไม่น่าจะใช่ลิ้นงูนะเพราะว่าดูไปดูมาเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับฟันของปลาฉลามขาวมากกว่าจะเป็นลิ้นได้อีกเพียงแค่แบบมันใหญ่เบ้กมากเท่านั้นเองพวกเขาเนี่ยก็เลยมีการตั้งสมมติฐานว่าหรือว่าไอ้เจ้าฟอสซิลนี้เนี่ยมันจะเป็นของปลาฉลามที่มีขนาดตัวใหญ่บะฮึกอยู่จริงๆเลยและนั่นแหละพวกเขาก็เลยเริ่มลากเจ้า Megalodon เนี่ยให้เข้าไปอยู่ในสัตว์ตระกูลเดียวกันกับพวกแลมเนฟอร์มหรือว่าไอ้พวกปลาฉลามทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นฉลามขาวฉลามหางยาวหรือเอาง่ายๆว่าฉลามในยุคปัจจุบันนะครับนั่นแหละ Megalodon ในตอนนั้นก็เลยถูกมองว่าเป็นฉลามขาวตัวบะเฮกเลยจนกระทั่งในเวลาต่อมากว่าอีกร้อยปีเนี่ยมันก็ได้มีคนไปศึกษาฟันของเจ้า Megalodon อย่างละเอียดนะครับแล้วก็พบว่าไม่ใช่อ่ะ ฟันของ Megalodon น่ะมันดูไม่ได้คล้ายๆกับสัตว์ในตระกูลฉลามขาวหรือว่าพวกฉลามอะไรที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเลยนะเนื่องจากว่ารอยหยักพวกสันฐานวิทยาอะไรของฟันรวมถึงการพัฒนางอกของตัวฟันเนี่ย มันจะดูอินดี้ไม่เหมือนกับปลาฉลามขาวนะคือมองผิวเผินแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแบบฟันคล้ายๆกันใช่ไหมแต่พอเขาศึกษาเจาะลงไปดูพวกโครงสร้างอะไรข้างในเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างมากนะครับผมนักวิทยาศาสตร์ก็เลยเริ่มคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเจ้า Megalodon เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่สัตว์ในวงวานฉลามปัจจุบันแต่มันน่าจะไปใกล้เคียงกับพวกสัตว์ตระกูลโอโทดอนทิเดหรือแปลเป็นไทยว่าสัตว์ตระกูลฟันใหญ่อะไรพวกนั้นนะนะซึ่งแบบแปลตรงมากเลยเนื่องจากว่าเจ้า Megalodon เนี่ยมันก็ฟันใหญ่กันนะครับผมซึ่งไอสัตว์พันธุ์เนี้ยเอาจริงๆนะครับมันก็เป็นฉลามอีกชนิดหนึ่งนี่แหละเป็นฉลามดึกดำบรรพ์แต่ว่ามันจะเป็นฉลามในสปีชีส์ที่แบบวงวานของพวกมันเนี่ยได้สูญพันธุ์กันไปหมดแล้วนะครับผมซึ่ง ถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยโคตรพ่อบรรพบุรุษของ Megalodon นะครับก็ว่ากันว่ามันจะมีอายุเก่าแก่ไปกว่า Megalodon อยู่อีกถึงสิบล้านปีกันเลยนะเพียงแค่ว่าไอตัวโคตรพ่อบรรพบุรุษของ Megalodon ที่มันชื่อว่า Otodus obliquus เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีตัวใหญ่ขนาดนี้คือมันจะอารมณ์แบบฉลามตัวเล็กๆเท่านั้นเองแต่ทว่าทีนี้เนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้นมาเลยใช่ไหมครับว่า แล้วทำไมถ้าบรรพบุรุษของ Megalodon มันตัวเล็กขนาดนั้นน่ะอยู่ๆทำไมเจ้าฉลาม Megalodon ถึงได้ตัวใหญ่แซงปลาตัวอื่นในท้องทะเลขึ้นมาจนกระทั่งใหญ่บิ๊กบึ้มได้ล่ะซึ่งคำตอบอันนี้นะครับมันก็จะมาจากสิ่งที่ดูผิวเผินแล้วเนี่ยมันเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้กันเลยนะแต่ว่ามันเกี่ยวกันอย่างมากนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการเคลื่อนตัวครั้งใหญ่ของเปลือกโลกในช่วงสิ้นยุคเมโซโซอิกนะครับหรือว่าสักประมาณหกสิบหกล้านกว่าปีที่แล้วนะที่ในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีแผ่นเปลือกโลกนะครับได้เกิดการดันขึ้นดันลงใช่ไหมจนกระทั่งมันเกิดเป็นพวกภูเขาสูงๆในทวีปเอเชียหรืออเมริกาเหนือในปัจจุบันเนี่ยแหละซึ่งจากการผลักดันของเปลือกโลกเนี่ยเราก็คงจะจินตนาการได้ว่ามันก็จะไปดันพวกลาวาหรือว่าตะกอนอะไรที่มันอยู่ใต้ท้องโลกอ่ะให้ได้ผุดขึ้นมาด้วยมาปะปนกับน้ำทะเลหรือว่าเอาแร่ธาตุอะไรจำนวนมากเนี่ยมาใส่ในดินน้ำทะเลกันจนกระทั่งดินใต้น้ำทะเลเนี่ยเป็นดินที่แบบอุดมไปด้วยสารอาหารเพียบกันเลยนะครับผมซึ่งผลก็คือมันก็ได้ทำให้พวกพืชใต้น้ำต่างๆหรือว่าพวกแพลงก์ตอนในยุคนั้นเนี่ยมันก็เกิดการเจริญเติบโตกันขึ้นมาแบบใหญ่บึ้มน่ากลัวมากซึ่งไอ้คำที่แอดบอกว่าน่ากลัวมากนี่มันน่ากลัวจริงๆนะเพราะแบบมีครั้งหนึ่งซึ่งแอดเคยไปเที่ยวยังเมืองใกล้ๆภูเขาไฟพวกซันโตรินีหรือคาตาเนียของอิตาลีอะไรนะแล้วเราเนี่ยก็ได้ไปพวกตลาดอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆกับภูเขาไฟนะซึ่งเขาบอกว่าเขาได้ไปเก็บพวกผลไม้พืชผลเนี่ยมาจากสิ่งที่ได้ปลูกบนดินภูเขาไฟอ่ะแล้วเพื่อนๆรู้ป่าวว่าโอ้โหมันเป็นดุ้นที่แบบใหญ่มากอ่ะคือหัวหอมแค่ดุ้นเดียวเนี่ยนะมันก็ใหญ่โตไปเท่ากับ สองถึงสาม กำมือเราอ่ะเอามาประกบชิดกันนั่นนะเพื่อนๆคิดดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนคือนั่นน่ะขนาดไอ้ดินภูเขาไฟที่เขาได้ใช้ปลูกตรงนั้นเนี่ยนะมันยังเป็นดินภูเขาไฟที่ไม่น่าจะมีแร่ธาตุเยอะเท่ากับตอนที่ไอ้เปลือกโลกมันได้เคลื่อนตัวอะไรกันเลยแล้วเราลองคิดดูสิว่าใต้ทะเลในยุคนั้นเนี่ยมันจะมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนั่นแหละครับผมพอพวกพืชผักสวนครัวใต้ทะเลมันได้ขยับขยายกันโตขึ้นมานะมันก็จะตามมาด้วยการเข้ามากินของสัตว์จำพวกกินพืชต่างๆหรือว่าพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกันใช่ไหมที่ก็จะมาเอาแร่ธาตุไปจากพืชอีกทีซึ่งพอไอ้พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมดึกดำบรรพ์ไม่ว่าจะเป็นโลมาแมวน้ำดึกดำบรรพ์หรือว่าปลาวาฬอะไรเนี่ยนะมันไปกินอาหารอันโอชะเหล่านี้ใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ตัวของมันเนี่ยได้อ้วนขึ้นพองขึ้นไขมันเยอะขึ้นแล้วไอ้ไขมันตูมๆในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมันก็คืออาหารอันโอชะอย่างดีเลยของพวกบรรพบุรุษตระกูล Megalodon ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะเจ้า Megalodon นะครับมันก็เลยได้ไปฟาดกับเจ้าสัตว์เหล่านั้นนะราวกับพวกมันได้เจอขาหมูชิ้นหนาๆแล้วแบบมันเยิ้มๆเนี่ยเพื่อนๆนึกอารมณ์ออกไหมนั่นน่ะมันก็ไปฟาดเข้าฟาดเข้าฟาดเข้าแล้วพอมันฟาดเข้าเยอะๆเนี่ย ลูกหลานของ Megalodon ที่ได้เติบโตมาในยุคหลังๆนะครับมันก็เริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามบรรพบุรุษของมันที่ก็ได้ใหญ่ขึ้นนะครับผมจนว่ากันว่าภายในแค่ไม่กี่ล้านปีเท่านั้นน่ะ ไอ้ Megalodon เนี่ยนะครับมันก็ได้ขยายขนาดเป็นสองเท่ากันไปแล้วซึ่งถามว่าอันนี้แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาได้ไปทราบมาได้ยังไงนะครับผมก็คืออย่างนี้ครับผมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไปค้นพบกับพวกซากฟอสซิลกระดูกสันหลังของ Megalodon กันมานะแล้วพวกเขาเนี่ยก็เอากระดูกสันหลังเหล่านั้นนะมาผ่าดูตรงแกนข้างในซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้ตรงแกนกระดูกสันหลังของ Megalodon เนี่ยมันจะมีการเติบโตเป็นวงวงเหมือนเป็นวงต้นไม้เลยอะที่พอวงขยายหนึ่งวงแล้วก็จะนับอายุเป็นหนึ่งปีใช่ไหมแล้วนั่นน่ะเขาก็เห็นกันว่าไอ้ฉลามที่อายุเท่ากันแต่ว่าอยู่ต่างสมัยกันเนี่ยมันก็มีขนาดซึ่งใหญ่ไปมากกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญมากเลยนะครับผมและก็เป็นไอการซึ่งได้ขยายขนาดได้ใหญ่แล้วก็เร็วกว่าสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยแหละก็ว่ากันว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้เจ้า Megalodon นะครับมันสามารถขึ้นมาครองตำแหน่งเจ้าแห่งท้องทะเลได้ในที่สุดครับผมคือพอมันตัวใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีแบบไอ้นักล่าหน้าไหนจะมาเล่นกับมันใช่ไหมครับหนำซ้ำมันยังสามารถไปตามล่าพวกสัตว์ตัวเล็กๆอะไรต่างๆเนี่ยได้แทบทั้งหมดทุกชนิดในท้องทะเลกันเลยนะเนื่องจากว่าในตอนที่เขาได้ไปขุดค้นพบซากฟอสซิลของพวกสัตว์ตัวอื่นๆใต้ท้องทะเลเนี่ยมันก็จะมีการเจอฟันของเจ้า Megalodon อะ ฝังอยู่ในพุงในท้องของสัตว์ชนิดอื่นๆกันแบบหลากชนิดกันเลยนะคือโหดมาก Megalodon นี่กินกันไม่เลือกเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นเองเราก็สามารถสรุปได้คร่าวๆว่าสาเหตุที่ทำให้เจ้า Megalodon เนี่ยมันเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลก็มาจากขนาดที่ใหญ่ของตัวมันเนี่ยแหละแต่ถ้าว่า อยู่ๆเมื่อกว่า สองจุดหก ล้านปีที่แล้วนะครับเจ้าฉลาม Megalodon เนี่ยมันก็ได้หายวับไปเลยครับผมซึ่งอันนี้ถามว่าเรานักวิทยาศาสตร์เขาได้ไปรู้มาได้ยังไงนะครับเขาก็ไปดูจากพวกฟอสซิลของ Megalodon ที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะแล้วก็เอามาตีอายุดูหลังจากนั้นเขาก็พบว่าพอหลังจากยุค สองจุดหก ล้านปีที่แล้วได้ผ่านมานะครับมันก็ไม่มีซากฟันหรือว่าฟอสซิลของ Megalodon อะไรเนี่ยตกอยู่ใต้ท้องทะเลเลยคืออยู่ๆก็เหมือนกับ Megalodon ได้หายวุบไปอย่างนั้นเลยนะครับผมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เลยสงสัยมากว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นล่ะเขาก็เลยได้ทำการถอยเวลาย้อนกลับไปดูว่าโลกเมื่อสักช่วง สองจุดหก ล้านปีที่แล้วเนี่ยมันได้เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเขาก็ไปพบว่าโลกของเราในช่วงนั้นเองเนี่ยมันตรงกับช่วงยุคที่เขาเรียกว่าไพลสโตซีนนะครับหรือว่าเป็นหนึ่งในยุคน้ำแข็งนั่นแหละที่อากาศของโลกเราในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันได้เริ่มเย็นขึ้นมากจนกระทั่งทำให้ธารน้ำแข็งของโลกเนี่ยมันเกิดการละลายได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งสิ่งนี้เองแหละเขาก็ว่ากันว่ามันส่งผลทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมต่อ Megalodon เลยแหละ เนื่องจากว่าไอการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้พวกปลาวาฬหรือสัตว์เลี้ยงลูกทั้งนมด้วยหลายแหล่หรือ เอ เค เอ อาหารต่างๆของ Megalodon เนี่ยแหละครับก็เกิดการย้ายถิ่นฐานอพยพขึ้นเหนือไปยังขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้กันให้ได้แบบมากนะครับผมจนกระทั่งว่ากันว่าไอ้ตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรที่เขาว่ากันว่าเป็นโซนส่วนใหญ่ซึ่ง Megalodon เนี่ยน่าจะเคยอาศัยอยู่มันก็ได้น้อยลงนะครับผมเพราะเขาเชื่อกันว่า Megalodon เนี่ยมันเป็นฉลามที่กลัวน้ำหนาวครับผมคือมันจะมีการตีอุณหภูมิของ Megalodon เนี่ยว่ามันจะชอบอุณหภูมิน้ำอยู่สักประมาณเท่าไหร่และมันก็ได้ประมาณสัก สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศานะครับผมคือถ้าต่ำไปกว่านั้นเนี่ย Megalodon ก็อาจจะหนาวตายด้วยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดว่าหรือมันจะเป็นไปได้ไหมว่าพออาหารของมันได้โยกย้ายกันไปยังแบบขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้กันหมดแล้ว Megalodon ไม่ได้ย้ายตามไปเนี่ยมันก็หิวตายไปตามๆกันหลังจากนั้นมันก็เลยได้สูญพันธุ์กันไปในที่สุดนะครับผมซึ่งไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นทฤษฎีที่คนเขาได้เชื่อกันมาอย่างยาวนานกันมากเลยนะจนกระทั่งมันก็ได้เกิดการหักล้างขึ้นครับผมก็คือเมื่อสักช่วงประมาณปี สองพันสิบหก นะในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะมันจะจริงเหรอไอ้ทฤษฎีเนี่ยที่บอกว่า Megalodon เนี่ยมันเป็นฉลามที่กลัวน้ำหนาวนะเพราะว่าเอาจริงๆไอ้หลักฐานทางด้านฟอสซิลของ Megalodon ที่เขาได้ไปเจอมาเนี่ยมันก็เคยไปตกอยู่ในโซนของน้ำหนาวที่มันได้มีอุณหภูมิบางทีก็ ติดลบไปถึงหนึ่งองศาเซลเซียสกันเลยนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เลยลองมาทำการศึกษาต่อกันดูใหม่แล้วก็พบว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าอุณหภูมิในร่างกายของ Megalodon ที่มันชอบอ่ะมันจะอยู่ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาก็ตามนะแต่ถ้าว่าถ้าหากพวกมันหิวจริงๆพวกมันอยากจะว่ายไปในน้ำหนาวอะไรจริงๆเนี่ยร่างกายของพวกมันนะครับก็จะสามารถรับอุณหภูมิไปได้ถึงนั่นน่ะติดลบหนึ่งองศากันเลยก็คือมันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรในการว่ายไปหาพวกปลาวาฬอะไรที่มันได้อพยพหนีกันไปอะนะแล้วแบบนี้ถ้าหาก Megalodon ไม่มีปัญหาในการหาอาหารเนี่ยแล้วอะไรกันล่ะมันคือปัจจัยที่ทำให้ Megalodon อยู่ๆก็สูญพันธุ์ไปนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันได้เกิดมาจากหลากหลายปัจจัยมาผสมปนเปกันเลยแหละครับผมที่อย่างแรกเนี่ยก็คือในยุคต่อๆมานะครับเจ้า Megalodon เนี่ยมันก็เกิดมีคู่แข่งที่ได้วิวัฒนาการขึ้นมาแข่งกับมันอยู่เยอะมากเลยซึ่งหนึ่งในตัวเด็ดๆที่คนซึ่งชอบเรื่องราวโลกดึกดำบรรพ์น่าจะรู้จักกันเนี่ยก็คือปลาวาฬลิไวทานนะครับผมหรือปลาวาฬจำพวกกินเนื้อนั่นเองครับผมก็คือปกติแล้วเวลาเราพูดถึงปลาวาฬกันเนี่ยเราก็จะนึกถึงแบบปลาวาฬที่มันเอาฟันซี่ๆไปกรองแพลงก์ตอนอะไรพวกนี้กินกันใช่ไหมครับผมแต่ว่าปลาวาฬลิไวทานเนี่ยคือมันจะต่างกันหน้าตาข้างนอกมันอาจจะเหมือนปลาวาฬทั่วไปนะแต่ถ้าหากมันอ้าปากมันแล้วก็อื้อหือ มันแทบจะไม่ต่างอะไรกับพวกเขี้ยวของซูด็อกหรือเขี้ยวของราชสีห์อะไรกันเลยนะครับผมและด้วยความที่ว่าเจ้าปลาวาฬลิไวทานชนิดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ได้พอๆกับ Megalodon นะอาหารชนิดที่มันกินเนี่ยก็เลยจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับ Megalodon หมดเลยคือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกประเภทรวมถึงปลาวาฬชนิดที่ตัวเล็กกว่ามันด้วยนะครับนั่นแหละไอ้ลิไวทานนี่คือไปงาบเอาหมดกันเลยทีเดียว Megalodon เนี่ยก็เลยเกิดคู่แข่งที่มาแย่งอาหารกันขึ้นมาเลยครับผมแล้วในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยใต้ท้องทะเลมันก็ยังได้เกิดปรากฏการณ์อะไรแปลกๆขึ้นมาอีกนะครับผมก็คือ อยู่ๆไอ้พวกแพลงก์ตอนทะเลหรือ เอ เค เอ อาหารที่พวกปลาวาฬส่วนใหญ่เขาชอบกินกันเนี่ยมันก็ได้หายไปจากท้องทะเลกันอย่างมีนัยยะสำคัญกันมากเลยซึ่งไอสาเหตุของการหายไปแบบนั้นเนี่ยเอาจริงๆจนถึงปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เขาก็ยังไม่ทราบกันเลยนะครับว่ามันได้เกิดขึ้นมาจากอะไร จะมีก็เพียงแต่ทฤษฎีที่บอกว่าหรือจะเป็นไปได้ไหมว่าในตอนนั้นเนี่ยไอ้ทวีปอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้อะมันก็เคลื่อนตัวมาชนกันไงจนไปทำให้ไอ้กระแสน้ำที่มันไหลวนอยู่ของโลกเนี่ยมันเกิดการขัดขึ้นกระแสน้ำก็เลยไม่ได้ไหลเวียนแบบหมุนติ้ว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 เหมือนเดิมแต่ว่าไหลช้าลงก็เลยทำให้พวกแพลงก์ตอนเนี่ยมันเกิดการตายกันอย่างเยอะมากนะครับผมแล้วทีนี้พอแพลงก์ตอนมันตายเสร็จแล้วเนี่ยไอ้พวกสัตว์ที่มันจำเป็นจะต้องกินแพลงก์ตอนอย่างพวกวาฬอะไรต่างๆที่มันเป็นฟันซี่ๆเนี่ยมันก็แห่ตายตามๆกันใช่ไหมครับผมคือเขาไปพบว่าในตอนนั้นเนี่ยมันเกิดการสูญหายไปของพวกปลาวาฬกันแบบอย่างมีนัยสำคัญมากนะคือสมมติว่ามันมีวาฬอยู่ประมาณหกสิบสปีชีส์ใช่ไหมในตอนนั้นเนี่ยมันหายไปจนเหลือแค่สี่สิบกว่าสปีชีส์เท่านั้นเองนะซึ่งนั่นแหละแล้วปลาวาฬพวกนี้มันเป็นอาหารของใครล่ะครับ มันก็เป็นอาหารของเจ้า Megalodon หรือคู่แข่งของมันอย่างปลาวาฬลิไวทานนั่นเองซึ่งไอสัตว์สองตัวเหล่านี้ด้วยความซึ่งมันตัวใหญ่อย่างมากใช่ไหมมันก็จำเป็นจะต้องกินแคลอรี่ต่อวันเยอะมากแต่ทีนี้พอแคลอรี่ของมันต่างสูญหายอะไรกันไปหมดเนี่ยพวกสัตว์ตัวใหญ่ๆนะครับก็เริ่มที่จะแห่ตายกันไปแล้วแต่ก็ยังไม่วายครับผมก่อนที่พวกมันจะสูญพันธุ์กันไปเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันยังได้มีอีกหนึ่งปัจจัยที่ได้มาเร่งการสูญพันธุ์ของเจ้า Megalodon เนี่ยได้กำเนิดขึ้นมาอีกนะครับผมนั่นก็คือพวกฉลามตัวเล็กๆซึ่งก็คือบรรพบุรุษตระกูลฉลามขาวเนี่ยแหละที่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีขนาดตัวใหญ่อะไรมากเท่ากับ Megalodon นะครับกับพวกวาฬเพชฌฆาตมันก็ขึ้นมาแย่งอาหารที่มันได้มีน้อยอยู่แล้วเนี่ยของ Megalodon กับปลาวาฬลิไวทานไปอีกแล้วด้วยความที่ไอ้พวกฉลามขาวเหล่านี้มันตัวเล็กไงมันก็เลยได้เปรียบทั้งความว่องไวหนำซ้ำมันก็ไม่จำเป็นจะต้องบริโภคอาหารในจำนวนเยอะด้วยก็เลยทำให้พวกฉลามขาวเหล่านี้ก็สามารถอิ่มกันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีแคลอรี่เยอะนะครับเสร็จแล้วมันก็กินกันไปแล้วก็สืบพันธุ์อยู่อยู่กันต่อไปปล่อยให้พวก Megalodon เนี่ยมันตายกันไปให้หมดเลยนะครับผมและทีนี้พอ Megalodon มันได้สูญพันธุ์กันไปหมดแล้วเนี่ยมันก็เลยไปทำให้พวกฉลามที่เป็นฉลามขาวรวมถึงวาฬเพชฌฆาตด้วยเนี่ยแหละก็ได้ขึ้นมากลายเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลกันไปซะงั้นนะครับผม ส่วนอันนี้ถ้าหากใครสงสัยว่าเอาแล้วทำไมไอ้วาฬสีน้ำเงินหรือว่าวาฬที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดของโลกเรานะครับมันยังสามารถอยู่กันมาได้ในท้องทะเลถึงทุกวันนี้แหละ อันนี้นะครับสาเหตุมันก็อาจจะมีมาจาก การสูญพันธุ์ไปของเจ้า Megalodon เนี่ยแหละครับผมเพราะว่าพอไอ้ Megalodon มันได้สูญพันธุ์กันไปเสร็จใช่ไหมตัวที่จะมาล่าวาฬสีน้ำเงินเนี่ยมันก็เริ่มมีน้อยลงนะครับแล้วบวกกับว่าอยู่ๆก็ทำไมก็ไม่รู้ไอ้แพลงก์ตอนในทะเลมันก็กลับมาเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับผมทีนี้พอไม่มีนักล่าบวกกับแพลงก์ตอนที่มีให้กินในมหาสมุทรมันก็มีอย่างมหาศาลนะครับผมพวกวาฬสีน้ำเงินนี่ก็ต่างขุนตัวมันเข้าไปขุนตัวมันเข้าไปจนกระทั่งมันได้ตัวใหญ่แล้วก็กลายเป็นสัตว์ที่แบบไม่ค่อยมีนักล่าอะไรกล้าจะมากินตัวมันนะเนื่องจากว่าตัวมันก็ใหญ่นักล่าตัวเล็กก็ไปไปง่าปลาตัวอื่นก่อนใช่ไหมครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้วาฬสีน้ำเงินนะครับมันสามารถมาโลดแล่นอยู่ในท้องสมุทรของเราแล้วก็เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับคือแบบใครจะไปคิดใช่ไหมว่าไอการที่สัตว์ทั้งตัวใหญ่หรือสัตว์บางตัวมันจะสูญพันธุ์ไปอะไรเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศของโลกมาเป็นปัจจัยแบบเลี่ยงไม่ได้กันเลยนะและเราก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ปัจจุบันที่โลกเรามันได้ร้อนขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแปลกๆขึ้นอีกหรือเปล่าคือแอดก็ไม่อยากพูดจาให้มันดูเป็นอเหล่ากงสอนหลานมากนะแต่แบบเอาจริงๆไอ้เรื่องโลกร้อนเนี่ยเพื่อนๆแต่ละคนก็ควรจะตระหนักกันได้แล้วนะครับแล้วก็หาทางแบบช่วยลดขยะช่วยอย่าทิ้งอะไรซี้ซั้วกันไป เพราะนั่นน่ะไอ้ขนาดการที่ Megalodon มันจะสูญพันธุ์ไปมันยังต้องอาศัยเวลาเป็นหลายล้านปีแต่เขาว่ากันว่าไอ้ยุคนี้ที่มนุษย์เราอยู่และได้ทำลายโลกเนี่ยมันไปเร่งให้ปฏิกิริยาเนี่ยมันเกิดได้เร็วขึ้นนะครับแล้วมนุษย์ของเราก็อาจจะ หายไปจากโลกนี้เหมือนกับที่ Megalodon มันได้เคยหายไปเลยก็ได้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าก่อนที่จะหายไปนะถ้าหากใครมี fan art อะไรนะครับก็สามารถส่งมาหาแอดได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary หรือจะไอจง ไอ จี อะไรก็ได้นะครับผมชื่อเดียวกันเลย FNDiary เด้อและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย